สร้างสรรค์ทุกเมนูด้วยทีพอตวันนี้เรามีไอเดียชวนทำมิลเฟยมาฝากกันค่ะ รสชาติของมิลเฟยมีเอกลักษณ์ของขนมฝรั่งเศสที่ผสมผสานระหว่างความกรอบ หวานและนุ่มละมุนอย่างลงตัว เป็นขนมปังฝรั่งเศสที่มีความโดดเด่นทั้งรูปลักษณ์และรสชาติ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เริ่มจากการใส่ไข่ไก่ เฉพาะไข่แดงลงในภาชนะ ตามด้วยทีพอตข้นหวาน ช่วยให้ครีมที่ใช้ในมิลเฟยมีเนื้อสัมผัสที่นุ่ม ลื่นละเอียดและไม่แห้งแตก คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ คนให้เข้ากันอีกครั้ง พักไว้ค่ะ เทนมข้นจืดทีพอตแถบชมพู ช่วยเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อม ลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ปิดไฟ ค่อยๆเทส่วนผสมที่พักไว้ จากนั้นคนผสมให้เข้ากัน จากนั้นใส่ส่วนผสมลงในกระทะ นำขึ้นตั้งไฟ คนจนส่วนผสมเริ่มสุกข้น ปิดไฟ ใส่เนยสด คนจนเนยละลายเป็นเนื้อเดียวกัน พักไว้ให้เย็นสนิท ขั้นตอนต่อไปใส่ทีพอตข้นหวาน ช่วยรสชาติขนมหวานกลมกล่อมกำลังดี ลงในภาชนะที่มีวิปปิ้งครีมตีฟู ตีให้เข้ากัน ใส่ส่วนผสมครีม ตีให้เข้ากัน เติมกลิ่นวานิลา ตีต่อให้เป็นเนื้อเดียวกัน เตรียมไว้ค่ะ จากนั้นนำแป้งพายชั้นสำเร็จรูปแช่แข็งวางบนถาดอบ ใช้ส้อมจิ้มให้ทั่ว โรยน้ำตาลทราย นำเข้าอบไฟ 220 องศาเซลเซียส 20 นาทีจนสุกกรอบ จัดใส่ภาชนะ บีบครีมลงบนแป้งพายชั้นสำเร็จรูปที่อบจนเต็ม วางแป้งพายอีกชั้น บีบครีม และวางแป้งพายอีกชั้นประกบอีกครั้ง โรยหน้าด้วยน้ำตาลไอซิ่ง ตกแต่งด้วยบลูเบอรี่และดอกไม้กินได้ พร้อมเสิร์ฟค่ะ มิลเฟยสูตรนี้ต้นทุนไม่สูง 1 สูตรทำได้ประมาณ 10 เสิร์ฟ ต้นทุนอยู่ที่เสิร์ฟละ 35 บาท 66 สตางค์ ไม่รวมบรรจุภัณฑ์ ใครที่สนใจอยากลองเริ่มต้นทำเพื่อสร้างอาชีพ ลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสูตรขนมอร่อยๆ สามารถเข้าไปติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ